คสช.เปิดตัวร้านอาหารราคาถูกดีอร่อยสะอาดเน้น 10 เมนูทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยว 25-35 บาทลดค่าครองชีพตั้งเป้า 1,000 ร้านทั่วกรุงก่อนขยายไปยังภูมิภาคพร้อมดึงแบงก์กรุงไทยออมสินปล่อยเชื่อสินค้าร้านค้าร่วมโครงการเริ่ม 8 สิงหาคมนี้มีร้านร่วมรายการแล้ว 300 ร้าน ประธานกกต.ปฏิเสธเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแต่จะใช้สิทธิเสนอชื่อ 2 บุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกแทนตามที่พระราชกฤษฎีกากำหนดด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรระบุพร้อมมีส่วนในการออกแบบการเลือกตั้งของประเทศ ชาวบ้านแจ้งตำรวจจับพระลูกวัดป่าเครือวันกาฬสินธุ์นั่งดื่มสุราพักอาศัยบ้านญาติไม่กลับวัดจำพรรษาสารภาพดื่มเหล้าขาวก่อนบิณฑบาตย่านสะพานแดงจับตรวจปัสสาวะพร้อมเจ้าของบ้านเป็นสีม่วงจับสึกดำเนินคดีคสช.ปรับเวลาออกอากาศรายการคืนความสุขให้คนในชาติจาก 20:20 น.คืนวันศุกร์เป็นเวลา 17 น.เริ่ม 8 สิงหาคมนี้